สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำแกงเห็ดนะคะ แต่พี่อ้อยไม่มีน้ำยะนางเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะใช้เป็นปลาร้าเจแทนนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไปก็คือ ใบแมงลักเนาะ อันนี้เป็นเครื่องที่พี่อ้อยปั่นไว้นะคะ เพราะพี่อ้อยตำไม่ได้เนาะ จับสากยากนะคะ พี่อ้อยใส่ซุป โทษนะคะ <laughs> ฉุนพริก เพราะว่าอันนี้ก็ต้องใส่ก่อนเนาะใส่ซุปเห็ดหอม2ช้อนนะคะ เพราะว่า เขาไม่มี เป็นพวก ซุปหมูหรืออะไรนะคะพี่อ้อยทานมังสวิรัตินะคะ ก็ใส่เป็นซุปเห็ดหอมเนาะ เกลือนะคะ1ช้อนชา พี่อ้อยเป็นภูมิแพ้เนาะก็จะฉุนกลิ่นซอสฝาเหลืองนะคะ ขอโทษนะคะเสียงปั๊มดังเนาะ คิดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวต้องมี อันนี้ปลาร้าเจนะคะ พี่อ้อยขอโทษนะคะ จะมีเสียงปั๊มดังเป็นพักๆเนาะ น้ำเดือดแล้วนะคะ พี่อ้อยใส่ฟักทอง ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ แต่ที่จริงใส่ฟักทองก่อนก็จะดี เพราะฟักทองจะสุกยากนิดนึง หน่อไม้ใส่เพื่อให้เขาเข้าเนื้อนะคะ จะได้เข้าเนื้อเนาะ เห็ดอันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เห็ดนางฟ้าเนาะ ชุดสุดท้ายที่พี่อ้อยเพาะไว้ เมื่อวันก่อนก็เพิ่งเอามาทำกับข้าวไปเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่ชะอมนะคะ ใส่ข้าวสนิทเลยเนาะ พี่อ้อยขาดหลายอย่างเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราไปตลาดไม่ได้เนาะ อันเนี้ยฝากเขาซื้อ ฝากเขาซื้อกันเลยได้นะคะ เดี๋ยวขอพี่อ้อยต้มอีกสักพักนึงเนาะ ใส่ชะอมนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเนาะ เครื่องไม่ครบนะคะ แต่พี่อ้อยคิดว่า อร่อย <laughs> แต่บอกทำเองเนาะ อร่อยนะคะ อร่อย น้ำจะข้นหน่อยนะคะ ลักษณะจะไปคล้ายๆแกงเปรอะเนาะ แต่อันนี้เป็นพี่อ้อยทำเป็นแกงเห็ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แกงเห็ด สไตล์ของพี่อ้อยนะคะ <laughs> เพราะพี่อ้อยเป็นคนลูกครึ่งไทยจีนเนาะ อยากทานนะคะ อยากทานก็ต้องลองทำเองนะคะ มาค่ะน้องๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องไฮซีเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ